สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปากเนาะ มิวก็ต้มพวกลูกชิ้นพวกอะไรไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อันเนี้ย ก็จะใส่แบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ น่ากินไหม ก็จะเติมน้ำนิดนึง ไม่มีผักใส่สลัดกับถั่วนะคะ เพิ่งสั่งอะไรนะ ผักบุ้งเพื่อนไป มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ใส่อะไรรองไว้ด้านล่าง ถ่ายกล้องแนวนอนนะคะ เพราะว่าแนวตั้งมันเห็นได้นิดเดียวอะ นี่ เป็นไง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปาก มาจ้ะ เป็นไงสบายดีไหม วันนี้เข้างานบ่าย พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เข้างานเช้านะคะ หน้าขาวเวอร์ ทาครีมรองพื้นอะ <laughs> ไม่มีผัก มาค่ะ โอ้ย ความจำเต็ม ความจำในโทรศัพท์เต็มนะคะ ไปลบแอปออกนะคะ แอปต่างๆอะไรเงี้ย เมื่อวานดาวน์โหลดพวกแอปโรงเรียน พวกทีม พวกอะไรเงี้ยมานะคะ มันเลยเต็มนะ มาเด้อ มาเด้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง มิวนะคะไปสั่งพริกกะเหรี่ยงมานะคะ โลละ 20 ยูโร เดี๋ยววันนี้จะลองชิม หุงข้าวแล้ว ถ้ามีปลาจ่อมด้วย โอ้โห อร่อยมาก ปลาจ่อม พี่แกเพิ่งเอามาให้เมื่อวาน สั่งไป 3 โล แต่ได้มา 2 โล สั่งมะเขือไปในเน็ตนะคะ โลละ 10 ยูโร ส่งตั้งแต่วันจันทร์ ตอนนี้ยังไม่ได้เลย วันศุกร์สงสัยจะเน่าแล้วมั้ง หมิวนะคะไปดูแบบบ้านที่จะทำให้น้องนะคะ ไม่ได้ทำแบบเสร็จอะไรหรอก คือจะสร้างโครงให้มันอะ จะสร้างโครงหลังคาแล้วก็ทำยกเสาให้มันก่อเอง เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะ เพราะว่าที่บ้านตอนนี้เสาบ้านที่อยู่อะ มีประมาณ 12 13 ต้น จะยกแบบเล็กๆ ให้มัน แล้วก็ให้มันไปทำงานเก็บเงิน แล้วก็มาต่อเติมเองอะไรเงี้ย มิกะออกไปทำงานแล้ว เมื่อวานเอาไม้ไปทิ้ง ฝนตกไม่ได้ทิ้งเลย ไปยืนรอตั้งนาน เราก็ยกให้มันเสร็จโครงกับหลังคาเนาะ พอมันทำงานได้เงินมันก็ซื้อพวกอิฐพวกอะไรเงี้ยมาก่อทีละนิดทีละนิดทำห้อง แค่นั้นนะคะ พอไปทำงานก็ได้ประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยมา ค่อยมาทำ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ที่ทำงานอะ เวลาตอนช่วงกาแฟใช่ไหมเขาจะมีพวกขนมพวกอะไรของหวานนะเราก็กิน <laughs> กิน กินแบบอร่อยๆนะคะ จนลืมคิดถึงน้ำหนักเลย
มาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือพริกนะคะ ที่เราสั่งมา2กิโลนะจ๊ะ นี่เลยพริกกะเหรี่ยง แบบสดๆนะคะ ตอนแรกสั่งมา3กิโลเนาะแต่ แกเก็บได้แค่2กิโลนะคะ เมื่อวาน แกเอามาให้ที่ทำงาน บ้านแกอยู่การิน่านะคะ แต่พี่ที่รู้จักอยู่เอาระ แกก็เลยอาสาเอามาให้แกจะมาซื้อของที่อาเซียนิกด้วยนะคะ ก็เลย ให้แกไว้เอามาให้ โลละ20ยูโรเห็นไหมสั่งมา2ถุง ถุงละโลหมิวจะเอาแช่ช่องฟิตไว้นะคะ เอาไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ย เราเป็นคนที่ชอบกินพริกไอเนี่ย พริกกะเหรี่ยงแบบเนี้ย ชิมไปแล้วนะคะ เมื่อวาน แบบโคตรเผ็ดเลยแบบเผ็ดสะใจมากเลย ถ้ามีปลาจ่อมเขมรบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ใส่ พริกนี้ลงไปนะพริกโดดแบบนี้ลงไปนะคะ จะบอกว่าเลิศมากจ้ะเดี๋ยววันนี้จะลองกินกับข้าว เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเนาะ แต่ไม่ได้กินเส้นหมดนะคะ เพราะว่าเผื่อที่จะมากิน เอามาชิมกับข้าวประมาณนี้นะคะ จะใส่ปลาร้า ปลากระดีนะคะ แล้วก็กินกับข้าว จะมาชิมดูนะคะว่ามัน ยังไง เพราะว่าอยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเลิกงานมา3 ทุ่ม มาชิมพริกก่อนเลย <laughs> ก็จะเอาไปล้างล้างแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตไว้ พริกเมื่อปีที่แล้วที่ซื้อมาก็ยังอยู่นะคะ เกือบหมดแล้วก็จะกินอันเก่าก่อนแล้วก็ค่อยกินอันใหม่ เนี่ยชอบมากเลยแบบสดนะคะ แกเพิ่งเก็บมา ตอนนั้นเคยถามแกว่า ถ้าจะซื้อไปเอาที่ไหนแกว่ามาตลาดการีน่านะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเพราะไกลจากบ้านด้วยนะคะ นี่ โลละ20สวยมาก พริกสดๆนะคะ